สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอเหนือคลอง ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ ห้า ถึงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ กศน.ทุกตำบล วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน To be number one ณ กศน.อำเภอเหนือคลอง เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดการยอมรับการดูแล ปฏิบัติรักษาตนเอง ในเรื่องสุขอนามัย การรู้และเข้าถึงพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย อารมณ์และสติปัญญาตามวัย งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการส่งเสริมการพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาวะทางกาย จิต และสมอง ที่เหมาะสมกับช่วงวัยในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประโยชน์และคุณค่าภูมิปัญญาซึ่งกันและกัน และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินโครงการอบรมส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารด้านท่องเที่ยวในชุมชน ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ สาม บ้านคลองหมาก โดยมีนางสาวนภัสวรรณ ศรีสุข เป็นวิทยากร เพื่อส่งเสริมความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษ และสามารถพูดภาษาอังกฤษที่จำเป็นต่อการสื่อสารด้านการท่องเที่ยวในชุมชน และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ด้านด้านการประกอบอาชีพและบูรณาการในการดำเนินชีวิตประจำวัน การศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เจ้าหน้าที่บรรยารักษ์ จากสำนักงานกศน.จังหวัดสตูล กล่าวต้อนรับโดยผู้อำนวยการกศน.อำเภอเหนือคลอง เพื่อศึกษาดูงานแนวทางการบริหารจัดการ ศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย การดำเนินงานห้องสมุดสำหรับชาวตลาด การดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย การดำเนินงานเชิงรุก สู่คุณภาพการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตแก่ประชาชนทุกช่วงวัย วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยารักษ์ห้องสมุดประชาชน อำเภอเหนือคลองมอบหนังสือให้กับครูกศน.ตำบลโคกยาง เพื่อนำไปหมุนเวียนให้กับบ้านหนังสือชุมชนจำนวนสองแห่ง และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด หลังเลิกเรียนเพื่อส่งเสริมให้เด็กมีนิสัยรักการอ่านใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ อาชีพครูเป็นได้แต่เป็นยาก มีเพียงปากก็ใช่ว่าจะสอนได้ ต้องใจรักดูแลศิษย์มิเสื่อมคลาย หวังสบายอย่าหมายมาเป็นครู